คราวนี้ ค่าที่ gen ครั้งที่ 1 กับค่าที่ gen มาครั้งที่ 2 นะครับ ผมจะเปิด terminal ขึ้นมาอีก terminal หนึ่งนะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาอีก terminal หนึ่งใช้สิทธิ์ root นะครับ sudo ลบ ใส่รหัสนะครับ ขยายฟอนต์นะครับ vietc rndc key นะครับ ให้เรา copy นะครับ ให้เรา copy ไฟล์ ค่านี้นะครับ ค่านี้ จริงๆเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน copy มานะครับ copy มาไว้ในไฟล์นี้ เนื่องจาก ไฟล์ etc rndc.key สร้างตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ตอนที่เรา restart เลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ครับ เราต้องมาเปลี่ยนค่าหลังจากที่เรา gen config มาครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ save นะครับ ทวนใหม่นะครับ ทวนใหม่ ขั้นตอนที่ 1 เราสร้าง key ด้วยการใช้คำสั่ง rndc gen config หลังจากนั้นก็จะมี output ออกมานะครับ ออกมาให้เราชุดหนึ่ง เราเอา output ของเราทั้งหมดใส่ลงไปในไฟล์ rndc.conf แล้วก็ copy ค่า key ใหม่ที่เราได้นะครับ ไปแก้ไขค่า key เดิมที่ได้มาตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่เราติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้ให้เราเซฟ นะครับ ให้เราเซฟไฟล์ไว้ เมื่อสิ้นสุดขั้นตอนของการสร้าง rndc.config และ rndc.key แล้ว ในไฟล์ config ที่ gen มานะครับ ในส่วนที่เขาคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าให้ไปเพิ่มนะครับ ให้ไปเพิ่ม ส่วนนี้ ลงไปในไฟล์ name.conf นะครับ name.conf ผมก็จะใช้วิธีการ copy แบบนี้นะครับ แล้วไปเปิดไฟล์ vn name.config นะครับ enter นะครับ แล้วก็เอามาใส่ ไว้ใน ไฟล์นี้นะครับ เอาไว้ตรงใต้ option แล้วกันนะครับ ใต้ option กด i insert copy เนื่องจากเป็นค่ายังคอมเมนต์อยู่ก็ลบคอมเมนต์ออก นะครับ ลบคอมเมนต์ออกแบบนี้ นะครับ ลบคอมเมนต์ออกนะครับ จะเห็นได้ว่าเราใส่ค่าตอนนี้เป็นค่าที่ระบุลงไปชัดเจนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรารู้ตำแหน่งของคีย์นะครับ เรารู้ตำแหน่งของคีย์ เราอาจใช้คำสั่ง include นะครับ เพื่อเอาค่าคีย์มาใช้แทนแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดค่าคอมเมนต์นี้ไปนะครับ มี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกเราก็ใช้ค่าคีย์ที่ copy มานะครับ วิธีที่ 2 แนะนำนะครับ โดยการใช้คำสั่ง include เข้ามา และเอาค่าคีย์ตรงนี้นะครับ ชื่อนะจะต้องตรงกันนะครับ ชื่อจะต้องตรงกัน และทำงานอยู่ที่พอร์ต 953 นะครับ แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเปิด IP table ให้สื่อสารพอร์ต 5953 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำงานได้ ให้เราทำการเซฟนะครับไฟล์นี้นะครับแล้วออกมา ก่อนรันนะครับ เราทำการทดสอบไฟล์ config ของเราสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรามีการแก้ไขไฟล์ config เช็ค config slash var named อ๋อโทษครับ ถ้าไม่มี error ออกมานะครับ ก็แสดงว่าค่าของ context ถูกต้องนะครับ ไม่มีตกอักขระ ไม่มีขาดเกินนะครับ เราสามารถที่จะลอง restart ดูนะครับ ลอง restart ดู เวลาเรา restart service นะครับ ก็ restart service name d แล้วก็ restart นะครับ หวังว่าจะ restart ขึ้น start ขึ้นนะครับ คราวนี้ไปเช็คพอร์ตครับ ดูว่าทำงานอยู่หรือไม่นะครับ tab nu grep 953 จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ named หลังจากที่เราใส่ค่า key แล้ว restart นะครับ ก็จะมาทำงานอยู่ที่พอร์ต 53 ด้วยนะครับ เพื่อรองรับในการสื่อสาร ดังนั้นเราก็ต้องใช้คำสั่ง vi เข้าไปที่ sysconfig ip table เพิ่มพอร์ต YYP นะครับ พอร์ต 953 จำง่ายนะครับ เพราะเพิ่มเลข 9 ไปอีก 1 ตัวนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขค่าของ IP table ก่อนการใช้งานให้เรา restart service ของ IP table อีกครั้งหนึ่งนะครับ